โอเค สวัสดีกันนะครับ ก็หลังจากเมื่อกี้ที่ผมเล่นเกมนี้ไปก็ เพลงของตายกับ slow motion ก็เล่นไปก็ <laughs> อ่อนนะครับ วันนี้เราจะมาดู เสื้อผ้าของตัวละครกันเลย ว่าผมจะแต่งกันยังไงบ้างมาดูกันครับ ขั้นแรกก็ทรงผมก่อนนะทรงผมต่อเองทรงผมก่อนอยู่แล้วครับ ใครจะไปแต่งตามก็ได้นะ ไม่ได้ว่ามันไม่ได้ห้ามว่าละเมิดลิขสิทธิ์ เอ้ย ไม่ใช่เลยครับ มันไม่ได้ห้ามว่าให้แต่งตามครับ จริงป่ะ เออ <coughs> โอ้ย ไอ กางเกงนี่เหรอ ไม่เท่เลยอะ มันต้องกางเกงเดฟดิ เออ นี่ อ้าว ทำไมชวนเข้าห้องอยู่ได้สาระไม่เข้าครับ ถุงมือครับ ถุงมือสีฟ้า ไม่เอาเดี๋ยว แบ๊วเกินสีฟ้าเนี่ย เฮ้ย นี่ไง โอ้โห เจ๋งครับ <laughs> ดูเถื่อนๆไงไม่รู้ว่าเสื้อมันไม่เข้า ไปเปลี่ยนเสื้อด้วย อ่าฮ่า เราไม่ใช่เกย์ครับ เราไม่เอาสีนี้ มันต้องเอาเสื้อออกมาแค่ข้างเดียวอย่างนี้ด้วยวะ ไม่เข้าใจ เออ นี่พอได้เท่หน่อย สุดยอด ทีนี้ก็มาที่เครื่องประดับกันเลย <laughs> อะไรเนี่ย เขาเรียกตัวอะไรนะ ไอ สตีฟ เปล่า สตีฟ ดิสเทียไม่รู้สัน ไม่เข้าใจ สตีฟ สตีฟ เออ น่าจะใช่ เจ๋งเจ๋ง แว่นไม่ใส่ผมไม่ชอบคน ผมเป็นคนไม่ชอบ เอ้ย ผมเป็นคน เอ้ย พูดไม่ถูก ผมเป็นคนไม่ชอบใส่แว่น เออ ถูก นี่ มีตุ๊กตาด้วยครับ แหม น่ารักอ่ะ ดูนี่เหรอ ไม่เอา เรา เอาตุ๊กตาหมีด้วย นี่น่ารัก หมีน่ารัก นี่ โอ้โห เท่ไหมล่ะครับ สุดยอด หล่อเลยเนี่ยสิ ชุดมันก็มีแค่นี้แหละ เปลี่ยนตัวยังไงชุดมันก็เหมือนเดิมอะ ดูนะ เดี๋ยว เนี่ยเห็นป่ะ ทรงผมก็เหมือนเดิม มันเหมือนเดิมหมด อันนี้ก็ <laughs> ทำไมหน้าเป็นงี้วะ หน้าโคตรเถื่อนเลย ไอ้นี่เด็กนะครับหน้าเด็ก เรามาดูของผู้หญิงกันบ้างครับ ผมชอบ อายุประมาณนี้เลยครับ กำลัง big เลยนะ size big size อะไรก็ไม่รู้นะ <coughs> ไออีกแล้วนะ ผมก็แต่งตัวละครผู้หญิงไม่ค่อยถูกด้วยดิ เขาชอบแต่งกันยังไงครับ อย่างงี้ป่ะแล้วก็บิกินี่ <laughs> ไม่ใช่ครับโอ้เริ่มหื่นแล้วเนี่ย นี่ก็เท่นะ เจ๋งดีเหมือนกัน ทรงผมนี่ออกแนวน่ารักเลย อะไรเนี่ยเสื้อลอยไม่มันไม่ hardcore ครับ มันต้อง นี่มันต้องแบบนี้ครับโชว์ร่องนมเลย <laughs> โอ้ยหื่นแล้วไม่เอา นะเราต้องปิดบังนิดๆหน่อยปิดบังมิดมิดไม่ใช่นิดๆแล้ว เพราะวันนี้ดีอ่ะ ใครชวนเข้าห้องหนาวะ ไม่เข้าครับอย่ามาชวน เสื้อนี้กับตัวนี้ ไม่มาเราเอาใส่ชุดนักเรียนดีกว่าเอา นี่ถุงมือสีน้ำตาล รองเท้าไม่ต้องเพราะเดี๋ยวเรามาทิสเซ็ตแล้วรองเท้านี่ ไงล่ะครับน่ารักละสิ แต่เกมเนี้ยมันเน้นตัวละครมันไม่ได้เน้นสมจริงอ่ะมันเน้นแบบความน่ารักของเกมอะ มันไม่ได้เน้นสมจริงมันเน้นน่ารัก เนี่ยครับสังเกตอ่ะ ตัวการ์ตูนช่องแนวน่ารักน่ารักนะ เบลเบล แว่น เฮ้ยแว่นนี้ด้วยว่าเหมือนคนที่ผมชอบเลย เกือบหลุดปากพูดไปแล้วผมชอบใคร ถ้าผมหลุดออกไปนี่งานเข้าเลยอันนี้เป็นอะไรเนี่ย เราไม่ใช่แม่มดท่านเอ้ยหรือว่าอันนี้ <coughs> โอ้ยไออีกแล้ว เฮ้ยลืมใส่นี่มีผีเสื้อด้วยไงเล่า ใช่ป่ะสวยป่ะ หรือว่าเอา อันนี้หรือเปล่าเพราะเราออกแนวแบ๊ว แอปเบลครับเบลเบล อันนี้ออกใส่ตุ๊กตาดีกว่าเราไม่บ้าการ์ตูนขนาดนั้น ปื๊บปื๊บชอปเปอร์ มันน่าจะมีแบบลูฟี่อะไรพวกนี้มาด้วย อันนี้มันมีแต่ชอปเปอร์ครับ ของในเกมนี้ถาวรหมดนะครับแต่ต้องเติม แค่นั้นแหละ แต่ก็โอเคก็ ตัวละครทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่ง ตัวผู้หญิงอะชุดเยอะกว่าผู้ชายอีกผมไม่รู้ผมไม่เข้าใจว่าทำไม เดี๋ยวยังมีอีกชุดหนึ่งที่ผมจะแต่งเดี๋ยวดู เอาไปแต่งกันได้นะนี่ผมแต่งเล่นๆไม่ได้เอาอะไรมาก อันนี้ก็แต่งน้อยๆหน่อยเพราะมันมีนิดเดียว มันเป็นเซตอะ เนี่ย แอนบิกินี่ด้วยกางเกงใน โอ้ไม่ได้หื่นเนี่ยแบบ ผมไม่ได้หื่นขนาดนั้นนะแค่ผมบอกว่าเห็นมันน่ารักดีอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันปิดส่วนล่างหน่อยก็ดีนะ ผมไม่ได้หื่นขนาดนั้น นี่ แว่นนี้ขาดไม่ได้ครับบอกได้แค่นี้ พอใส่แว่นนี้ทำให้ผมคิดถึงเธอ ใช่แหละ อย่ามาเข้าเรื่องความรักตอนนี้เรามาแต่งตัวละครต่อ ก็เหมือนเดิมครับ ไม่รู้ว่า Angry Bird ดีกว่า มันก็เข้ากับชุดดีนะ Angry Bird นี่ น่ารัก จุบุจุบุเลย อันนี้ก็ออกแนวสาวห้าวๆมั้ง อะไรก็ไอ้เด็กคิคุ เด็ก ยังเด็กอยู่อะ แต่ความใหญ่มันเท่ากันปะวะ อันนี้รู้สึกว่าจะใหญ่กว่า เอ้ยพอแล้วไม่หื่นเกินแล้ว โอ้อะไรวะ เดี๋ยวตอนนี้ก็มาสุ่มแต่งกันดีกว่า คลิปนี้เป็นคลิปแบบแต่งตัวให้ดูทั้งคลิปนะ จูบ เอ้ยท่า นี่ โคตรเข้าอ่ะ ดูที่พื้นครับสุดยอด ไปฟังด้วยก็เหมือนเดิมแต่ติดเอาตัวมันโหมไม่เอามันไม่เข้า แว่นแว่นแว่น แว่น นี่ โอ้โหและสังเกตตรงเท้าครับ ว่า อลังการครับ ตุ๊กตาเหมือนเดิมครับ จุบ จุบอันนี้ก็เป็นแบบตัวนี้ นี่โอ้โห perfect perfect ลูคี 100% โอเคก็น่าจะรู้เรื่อง ส่วนไอ้พวกโดคิคุอะไรพวกนี้ก็เกมส่วนใหญ่นี้เกมแบบนี้ผู้หญิงก็น่าจะเล่นกันนะ ก็แต่งอย่างนี้เลยแล้วกันออกแนวแบบเด็ก น่ารักดีอ่ะ ก็เสื้อเอว <laughs> ไม่ใช่แล้ว ไม่เอา เราต้องอันนี้ดิโห ยังเด็กอยู่ห้ามโชว์ไม่โชว์ไม่ได้ นี่ดีวะอันนี้เลยกระโปรงดีวะกระโปรงก็นั่นกันไปมั้ง เขาก็น่ารักดีอะเอากระโปรงนี้เลยครับ ถุงมือถุงมือนี่ถุงแพนด้า แพนด้ามาร์ทเอ้ยไม่ใช่โคอาล่ามาร์ท รองเท้า เฮ้ยนี้แหละเจม ไงล่ะโอ้ยอย่าไปเชิญได้ไหมเนี่ย น่ารำคาญ เอานี้ก่อนอี ตัวสีม่วง ผู้ชายก็น่าจะแต่งอย่างนี้นะ ก็ตามแบบที่ผมชอบผมชอบอย่างนี้แหละ ผู้หญิงน่ารัก อะไรเงี้ย แบ๊วไปแล้วนะครับ เนี่ย ไงล่ะน่ารักก็สิ ขอโทษทีเมื่อกี้แบบคลิปมันตัดไปอ่ะผู้ชายก็มาทรงผมนี้นะ เมื่อกี้อยู่ๆคลิปมันตัดไปเฉยเลยอ่ะ10 นาทีมันตัด โอ้นี่ก็ชนจังเลยเฮ้ย มันน่านะ มันน่า <laughs> มาเป็นเจ้าชายมาเลย <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ชุดนี้เท่เหมือนกันนะ แล้วนี่ชุดอะไรอ่ะ เย้เฮดชุดสูท ดูครับมีเน็กไทด้วยครับ เขาเรียกเน็กไทวะน่าใช่ แต่เราไม่ใส่ครับเราแต่งตามแบบตัวเองอะ ผมต้องใส่รองเท้านี้นี่ ถุงมือดำ กางเกงนี้ที่ว่ากางเกงขาลอยครับ เสื้อมันตรงนี้เลย นี่แหละนี่แหละ ใส่แว่นด้วยเลยแต่ทำไมแว่นมันดูส้นตีนงี้วะ ใส่หน้ากากดีกว่าถอดแว่นออก ไงเราโอ้เหมือนนารูโตะเลย ไม่เอาครับตัวผู้ชายเราห้ามแบวเกิน อย่างน้อยต้นถือไม่กวาด ไม่เอาโอ้ย เริ่มเพลอแล้ว อันนี้ดีกว่าเท่กว่าเยอะเลย ผู้ชายห้ามเอาตุ๊กตาเยอะนะครับ บอกแล้วอย่างผู้ชายเราต้องแบบเน้นไปทางเท่ๆอย่าเอาตุ๊กตาเยอะนะครับ <laughs> อย่าเอาตุ๊กตาเยอะ แล้วเอามาทำส้นตีนเล็กแบบนี้ <laughs> ดูครับ ไงล่ะ ก็มาเล่นกันได้นะ เกมก็ไปพิมพ์ว่า Fever Mix Online หรือว่าใครหาไม่เจอเดี๋ยวแม่งก็จะโพสต์ไว้ใต้คลิปแล้วกัน นะแล้วก็ไปหาเอาเองแค่นั้นแหละ แล้วก็คลิปก็มีแค่นี้นะครับ ก็ขอสวัสดีด้วยครับ เล่นกันให้สนุกนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครแม่งก็เล่นไม่เป็นก็ไม่รู้จะช่วยยังไงครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมนี่ มันก็คงจะไม่มีมั้งที่ใครจะเล่นไม่ถูกอ่ะ เพราะผมมาผมยังเล่นถูกเลยขนาดไม่ซ้อมนะเนี่ย ก็ใช้ได้อยู่ <coughs> เกมนี้มันก็มาทำดีในระดับหนึ่ง นะครับ <coughs> โอ้ยไม่รู้อะไรเองนะ เรามาดู อย่างอื่นกันบ้างนะครับ การเต้นอ่ะ การพัฒนา อ๋อ อันนี้ประจำวัน ไม่เอา เลเวล โอ้โห ที่หนึ่งนี่เวล26เลยเหรอ เราใส่นั่งเล่นอยู่ทั้งวันแน่เลยครับ เมื่อวาน วันนี้ เมื่อวานนี้ คนไหนก็คนนั้นเนี่ย มันคนเดิมใช่เหรอ เออ คนเดิมอะ ทั้งหมด เมื่อวาน อะไรวะ การแต่งตัว เย้ ผมเป็นคนซื้อไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เพลง <coughs> เพลงน้ำตาลสไตล์นี่ก็พอนะ ทุกคนเริ่มไอเยอะแน่ไม่รู้เป็นไร โอเค ซึ่งเพลงญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยฟังหรอก ติ๊งตองอะไรก็ไม่รู้อะ แต่มันก็เพราะดีเหมือนกันเลยนะ มันก็ใช้ได้อยู่อะ เราสร้างห้องมานั่งฟังเพลงกันดีกว่า ผมก็ขอจบ การ รีวิวเท่านี้เลยแล้วกัน นี่คือมารีวิววะ เอ้ย รีวิวนะครับ ถ้าแค้นนี่ต้องมาเล่น นี่มันรีวิว โอเค ก็ขอจบการรีวิวแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ